หยาบคายเลยนะ ถ้าหนูน้องป๊อกพร่ำแพร่มเพื่ออะไร เวลากินข้าวป๊าสั่ง ถ้าหนูป๊อกพร่ำเยอะ กินไป อย่าบ่นนู่นนี่นั่น ปล่อยให้ป๊อกบ้าขึ้นพูดอยู่คนเดียวแค่นี้ ป๊าบอกว่ากลัวไม่ได้กินข้าวจะอดตายใช่ไหม แหลกเรื่องมาก น่ารำคาญ ถ้าหนูป๊อกจามบ่อยโดนตบ ถาม ปัญหาเยอะเรื่องเยอะชาติหมา ปล่อยให้พัดลมดับ หนูเจ็บหูนะ หนูทนไม่ไหวแล้ว หนูปวดท้อง อีตอแหล สบายมากเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่อยู่นิ่ง นิสัยงี่เง่า โง่ฉลาดเยียบ้านนอกควาย ยิ่งโตพัฒนาดีขึ้น แก้สิ่งเลี้ยงเปลืองข้าวสุกสมองไม่มี อย่าหาเงียบปากเตือนแล้วไม่ฟัง น่าเกลียดทำลายตัวน่าเบื่อก็พูดซ้ำๆต้องวนบอก